สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่บ้านคนบ้านเฮาสาวมุกดาหารนะคะ วันนี้เราจะมาทำความรู้จักใบพลูและใบชะพลูนะคะ ว่าแตกต่างกันแบบไหนนะคะ เดี๋ยวเราไปสำรวจกันเลยนะคะ สำหรับใบพลูนะคะ จะเป็นไม้เลื้อย ชอบเกาะต้นไม้ใหญ่ใบเรียวนะคะ ใบจะแหลมคล้ายกับ ใบโพนะคะ มีกลิ่นฉุนและ มีรสเผ็ดร้อนนะคะ ไม่นิยมนำมารับประทานเป็นอาหารนะคะ มีสรรพคุณทางยา นิยมนำมาทากับปูนแดง ทานร่วมกับหมาก ช่วยดับกลิ่นปากนะคะ ประโยชน์ทางยาของใบพลูนะคะ ใบพลูสดรสเผ็ดนะคะ เป็นยาถ่ายพยาธิ ยาระบายอาการท้องผูกนะคะ ยาเจริญอาหาร ขับเสมหะ ลดไข้นะคะ แก้ปวดศีรษะ ขับลมในกระเพาะอาหาร ทำให้ลมหายใจหอมสดชื่นนะคะ เป็นยาสมานแผล และใช้ป้องกันเชื้อจุลินทรีย์ แก้อาการผื่นคันนะคะ ลมพิษ แล้วก็แพ้นะคะ แล้วก็อักเสบ แมลงสัตว์กัดต่อยนะคะ แก้ท้องอืดท้องเฟ้อ แน่น จุกเสียด แก้ตาแดง แก้วิงเวียนศีรษะนะคะ สรรพคุณก็มีอีกมากมายนะคะ สำหรับใบชะพลูจะเป็นพืชล้มลุกนะคะ ใบจะคล้ายรูปหัวใจ มีปลายแหลมนะคะ กลิ่นหอมรสชาติจะเผ็ดเล็กน้อยนะคะ นิยมนำมารับประทานเป็นอาหาร เช่น เมี่ยงนะคะ แกงหอยขม ยำต่างๆ แกงคั่วกะทินะคะ กินแล้วดีต่อสุขภาพ รับประทานแต่พอดีนะคะ เพราะใบชะพลูมีสาร ออกซาเลตสูงนะคะ ใบชะพลูขนาดกำลังอร่อยจะต้องเป็นใบที่ไม่อ่อนและ ไม่แก่จนเกินไปนะคะ ใบจึงจะนุ่มหอมและ เผ็ดกำลังดีนะคะ อย่างไรก็ตามใบชะพลูกินได้ทุกขนาด อายุของมันนะคะ แม้แก่มากก็กินได้เพราะเส้นใยไม่ถึงกับเหนียวจนกัดไม่ขาด เพียงแต่ใบจะหยาบสักนิดนะคะ และกลิ่นจะฉุนเล็กน้อย ในใบชะพลูมีสารเบต้าแคโรทีนสูงมาก ใบนำมารับประทานกับเมี่ยงคำ นำมาแกงใส่กะทิ ข้าวยำห่อหมก หรือเป็นผักจิ้มน้ำพริกทาง ภาคใต้ใส่ในแกงกะทิหอยขมนะคะ แกงคั่วปูในจังหวัดจันทบุรีใส่ในแกงป่า สำหรับประโยชน์และสรรพคุณของใบชะพูนะคะ 1. สามารถช่วยเจริญอาหารนะคะ 2. ช่วยขับเสมหะ ทำให้เสมหะ งวดนะคะ 3. ทำให้เลือดลมซ่านนะคะ 4. แก้ธาตุพิการนะคะ 5. รักษาโรคเบาหวาน 6. ช่วยทำให้ระบบหมุนเวียนโลหิตดีนะคะ 7. แก้สอเสมหะทำให้เสมหะแห้งนะคะ 8. ช่วยย่อยอาหาร 9. ช่วยขับลมในลำไส้นะคะ 10. ช่วยขับเสมหะให้ตกทางทวารหนักนะคะ 11. ช่วยบำรุงธาตุนะคะ 12. แก้เบา เหลืองขัดเบาปวดเอ็นนะคะ 13. แก้ปวดท้องแน่นจุกเสียด แก้ไข้ดีซ่าน ดีกระตุก บำรุงน้ำดีนะคะ 14. รักษาโรคบิด 15. ยับยั้งการหดเกร็งของกล้ามเนื้อ ลดการบีบตัวของลำไส้เล็ก 16. ช่วยในการขับเสมหะทางอุจจาระนะคะ 17. ช่วยบำรุงกระดูกและฟันและช่วยป้องกันการเกิดโรคกระดูกพรุนนะคะ สำหรับใครที่ปวดฟันนะคะ ลองเอารากใบชะพูนะคะ มาตำแล้วก็ผสมกับเกลือแล้วก็มาอุดสายฟันเนี่ยจะช่วยบรรเทาอาการปวดฟันได้ดีเลยนะคะ อันนี้ลองกับตัวเองมาแล้วค่ะ ดีมากๆเลยค่ะ ข้อควรระวังในการรับประทานใบชะพูนะคะ ถ้ามากเกินไปก็จะทำให้เกิดอาการเวียนศีรษะนะคะ ทำให้มีการสะสมของสารออกซาเลต ในร่างกายสูงนะคะ ซึ่งเป็นสาเหตุให้เกิด โรคนิ่วในไตนะคะ เวลารับประทานควรปรุงร่วมกับอาหารประเภทเนื้อสัตว์ จะช่วยให้ย่อยง่ายขึ้นในการใช้รักษาโรคเบาหวานนะคะ จะต้องคอยตรวจน้ำตาลในปัสสาวะก่อน และหลังดื่มน้ำทุกครั้ง เพราะยานี้ทำให้น้ำตาล ลดลงเร็วมาก และในการต้มจะต้องเปลี่ยนต้นชะพูใหม่ทุกวันนะคะ บางท่านก็จะเอาใบไปต้มนะคะ เพื่อเป็น สมุนไพรทางการรักษานะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นสมุนไพรบ้านๆที่มีประโยชน์ และมีสรรพคุณเยอะแยะมากมายเลยค่ะ อันนี้ก็ลองไปศึกษาดูเพิ่มเติมได้นะคะ การขยายพันธุ์ของชะพูนะคะ ชะพูเป็นพืชที่เติบโตได้ดีในทุกสภาพดินนะคะ ชอบดินร่วนซุย มีอินทรีย์วัตถุมากนะคะ แล้วก็มีความชุ่มชื่น ชอบแสงแดดรำไร จึงมักพบชะพูโตดีในพื้นที่ชื้นนะคะ แล้วก็มีร่มเงา โดยเฉพาะบริเวณใต้ต้นไม้ ชะพูสามารถขยายพันธุ์ด้วยการแยกเหง้านะคะ หรือว่าหน่อออกไปปลูกนะคะ เหง้าที่แยกอาจจะเป็นต้นอ่อนหรือต้นแก่เพียง 2-3 ต้น ก็สามารถแตกกอใหญ่ได้ การให้น้ำควรให้น้ำสม่ำเสมอนะคะ โดยเฉพาะในฤดูแล้งนะคะ ที่มักขาดแคลนน้ำ ส่วนในฤดูฝนต้นชะพลูสามารถเติบโตได้ดีเพียงอาศัยน้ำฝนตามธรรมชาตินะคะ สำหรับวันนี้ก็เอาเกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆมาฝากเพื่อนๆทุกคนนะคะ ใครเข้ามาชมแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์คนบ้านเฮาสาวมุกดาหารด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกด Subscribe แล้วก็กระดิ่งนะคะ เพื่อจะไม่พลาดคลิปต่อไปของคนบ้านเฮาสาวมุกดาหารนะคะ ยังไงก็ฝากติดตามรับชมด้วยนะคะ ก็เจอกันใหม่คลิปต่อไปนะคะ ก็จะพยายามหาความรู้เกร็ดเล็กๆน้อยๆมาฝากเพื่อนๆทุกคนอีกนะคะ ขอบคุณทุกการรับชมนะคะ เจอกันใหม่คลิปต่อไปค่ะ สำหรับวันนี้ก็คงแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ